สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับแวมนะคะ ในมุมมองดัชนีนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 21 กันยานะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ วันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไม่ได้เปิดกล้องนะคะ ถ้าใครคิดถึงก็ย้อนไปดูวันอื่นไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะวันนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ DE กันเลยนะคะ ว่าจะเป็นยังไงกันบ้างหลังจากเมื่อ 2 วันที่แล้วเนาะเพราะเมื่อวานเราไม่ได้มาเจอกันนะคะ ก็จะเห็นว่าแผนที่วางไว้เนี่ยเป๊ะมากนะคะ ราคาเนี่ยมาเด้งก่อนนะ มาเด้งที่ตัว ขอบของ QM buy นะคะ แล้วก็ปรับตัวขึ้นมาใช่ไหมคะ แล้วก็นี่ 2 โซนนี้แหละนะคะ ราคาก็มา action แล้วก็ TP แบบสวยมากนะคะ TP แบบสวยมากทุกคน ก็คือจะเห็นเลยว่าโซนล่างเนี่ยตอนแรกมา action ก่อนเนาะ แต่ว่าอาจจะย่อไม่เยอะนะคะ ย่อไปนิดเดียวประมาณเกือบ 30 pip ใช่ไหมคะ แล้วก็ขึ้นมาใช้โซนบน แต่โซนบนเนี่ยสวยมากเลยขอบโซน 195953 เนาะ SL เนี่ยนิดเดียวแต่ว่าโหลงไปไกลมากๆเลย บอกเลยว่าแผนเราเป๊ะปังจริงๆนะคะ ถ้าเกิดใครเข้ามาก็ยินดีกับกำไรของทุกคนเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเทรดยังไงดีนะคะ เมื่อวานนี้แท่ง day เนี่ยปิดเขียวเนาะ แต่ไส้สังเกตว่าไส้ยาวมากนะคะ บ่งบอกว่าแรงขายยังกลับลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ มีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะมาถึง demand zone ตรงนี้นะคะ เป็น demand ที่เขาเพิ่งสร้างทิ้งไว้เนาะ แล้วก็ยังไม่เคยถูกทดสอบ แล้วก็บวกกับแนวรับเดิมด้วยที่เป็น 15600 นะคะทำให้ตรงนี้เนี่ย ราคามีโอกาสกลับมาเด้งนะคะ เพราะว่าภาพใหญ่เนาะเขายัง sideway อยู่วิ่งเป็นกรอบสวยงามเลยเนาะ ต้องรอเขาเลือกทางอย่างชัดเจนอีกครั้งเนาะว่าจะน้องจะไปทางไหนนะคะ ทีนี้มาดู 4 ชั่วโมงกันบ้าง 4 ชั่วโมงนะคะ หลังจากที่ราคาเนี่ยเริ่มทำเหมือนที่จะปรับตัวขึ้นเนาะ แต่สุดท้ายนะคะ เริ่มกลับมาตีลงอีกแล้วนะคะ กลับมาเป็นขาลงอีกแล้วนะคะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยบอกเลยว่าเขาก็ยังคงลังเล นะคะ การที่เราจะเข้าจุดไหนก็ควรที่จะต้องมีการ confirm เนาะ ตอนนี้ 61.8 ถึง 78.6 นะคะ โซน QM เนี่ยโดน test ไปแล้วนะคะ ในจังหวะแรกเนาะ 61.8 เนี่ยเด้งไปแล้ว ทีนี้นะคะ ถ้าเราจะเข้าใหม่ตรงนี้ต้องมี confirm แล้วเนาะ เพราะว่าสัมผัสแรก action ไปแล้วนะคะ มีโอกาสมากเลยที่เขาเนี่ยถ้าขึ้นไม่ไหวเนาะ อาจจะลงมา ใช้โซนข้างล่างเพื่อขึ้นต่อนะคะ ดังนั้นถ้าเกิดเราอยากจะต้องการที่จะ buy เนาะ ไม่ว่าจะเป็นโซนนี้หรือว่าเป็นโซนล่างนะคะ แนะนำให้มี confirm ทั้ง 2 โซน เพราะว่าโซนล่างเนี่ยค่อนข้างกว้างด้วย เพราะว่าถ้าเกิดใครแบบจะเล่นโอ้โหสัมผัสแรกเนาะ SL เนี่ยเป็น100 pip เลย แนะนำใช้อาจจะใช้เป็น bullish classic divergence หรือเป็น QM buy แบบนี้ก็ได้นะคะ หลายๆคนอาจจะถามว่า time frame ไหนดี อย่างตรงนี้นะคะ ให้คลิกไปเลย ตรงนี้เป็นโซน 4 ชั่วโมง เป็น QM buy 4 ชั่วโมง เรา drop ไป time frame ไหนก็ได้ H1 M30 M15 ก็ได้นะคะ ไม่แนะนำให้ต่ำกว่า M15 เนาะ เพราะว่าถ้า M5 M1 อาจจะเล็กเกินไป นะคะ drop ไปได้เลย เราไปเจอ pattern QM buy แบบนี้ใน time frame ไหนเราก็สามารถที่จะใช้ confirm ได้นะคะ ใช้ confirm ได้เหมือนกัน ถ้าเป็น Classic Divergence ก็เช่นเดียวกันนะคะ แต่ Classic Divergence เนี่ยจะต้องดูระยะ RR ดีๆ นิดนึงนะคะ เพราะว่า Classic Divergence ทุกคนลองนึกภาพตามนะ ถ้าเกิดราคาลงมาใช่ไหมคะ เกิด div และอ่ะสมมุติว่า2สวิงล่าสุดเนี้ยเกิด Classic Divergence แล้วใช่ไหมคะ แต่ว่าราคามีโอกาสขึ้นไหมมี แต่ต้องดูด้วยถ้าเกิดเขาขึ้นไม่ชนะ high ก่อนหน้าก็มีโอกาสที่จะลงต่อ ดังนั้นเราต้องดูระยะในการเก็บด้วยว่าคุ้มหรือเปล่า แต่ถ้าเป็น QM เนี่ยเขาจะชัดเจนว่าโอเคทำ high ชนะ high ก่อนหน้าได้ เราจะย่อเล่น QM SL ใต้สวิงแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นเหตุผลในการที่เราจะดูว่า เอ้ย เราจะเข้าตรงไหนดี หรือว่าใช้ pattern ในการ confirm แบบไหนดีอ่ะให้เป็น trick ไปสำหรับทุกคนเลยนะ ทีนี้นะคะ 4 ชั่วโมงเห็นอะไรอีกนะคะ ก็จะมี supply ข้างบนนี่แหละที่รอเราอยู่นะคะ แต่ว่ายังมาไม่ถึงเนาะ ก็ตีไว้ก่อน ประมาณนี้นะคะ หมดแล้วสำหรับ 4 ชั่วโมง เดี๋ยวเราไปดู 1 ชั่วโมงกัน ใน 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือจะเห็นว่ามี pattern หนึ่งเกิดขึ้นอยู่นะคะ ก็คือปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น QM sell นั่นเอง แต่ QM sell ตรงนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะเข้าเนาะก็แนะนำนะอาจจะลดเสี่ยงก็ได้นะคะ เพราะว่าตอนนี้นะคะราคาถูกดันนะ ถูกดันมาจาก QM buy ของ time frame ใหญ่กว่านั่นเอง แต่ถามว่ามีโอกาสลงไหมมีนะคะ หรือถ้าใครเนี่ยมีเทคนิคของพฤติกรรม DE อยู่แล้วนะคะ ลองใช้เช็คได้นะ หรือใครใช้มีเทคนิค confirm นำมาใช้ได้ แต่ตรงนี้ก็มองว่าถ้าม้วนขึ้นมาจริงๆนะ นี่มีโอกาสจะลงมาข้างล่างเพื่อค่อยปรับตัวขึ้นต่อได้นะคะ แต่ตรงนี้ถ้าแรงซื้อจังหวะที่แบบเปิดตลาดหรืออะไรก็ตามถ้าแรงซื้อเข้าจริงๆ อาจจะแนะนำนะคะให้ทับมือ แต่ว่าถ้าหูเขาค่อยๆขึ้นมาตาตอนยอนเนี้ยเราเนี่ยมองว่าตรงเนี้ยเข้าได้นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยมี supply ซ้อนอยู่อีก 1 จุดด้วย QM เป็นสีส้มนะ แล้วก็ supply ก็คือข้างบน ถ้าเราเข้านะแถวๆนี้ หรือบางคนอาจจะเอาสวยหน่อยอ่ะ900 SL เหนือตรงนี้ TP 1 ต่อ 1 ประมาณนี้แล้วกันเนาะให้ไปกลมๆเลย 15900 แถวๆนี้สวยนะคะยังพิจารณา sell ได้อยู่ เพราะว่าถ้าแพ้นะคะ ถ้าแพ้เราก็แค่ยอม เพราะเราอาจจะเป็นเปลี่ยนเป็นหน้าเทรด buy ขึ้นไปแค่นี้เอง แต่ถ้าราคาเนี่ยโหมาเด้งขอบ demand นี้นะ สมมุตินะคะ ปึ้งแล้วก็โหกลับขึ้นมาแบบสร้าง demand สวยแข็งแรงมาอย่างเงี้ย อาจจะไม่ได้เล่นนะคะ ตรงนี้อาจจะไม่ได้เล่น แต่ถ้าเขาม้วนขึ้นมาเลยแบบนี้ เฮ้ย แบบนี้โอเคนะคะอ่ะอันนี้ก็คือเป็นแผนสำหรับ DE วันนี้นะคะ มี 2 จุด ถ้าจะรอ buy ก็รอตรงนี้กับรอ confirm เนาะ ถ้า sell ก็จะมี 15900แถวๆนี้ ทีนี้มาดู US 100 กันบ้าง โอ้โห US 100 นี่ไม่ขึ้นเลยนะคะ ไม่ขึ้นเลย ลงอย่างเดียวแต่จุดนี้ที่ buy นะคะ ไม่แน่ใจว่ามีใครได้ buy มาหรือเปล่านะสำหรับตัว 15300 นะ แต่น้องลงลึกอยู่นะ ถ้าจะ buy เนี่ยบุ๋ม SL นี่ประมาณ 90 pip แต่ถามว่าขึ้นถึงไหมขึ้น 1 ต่อ 1 นี่ขึ้นถึงนะคะ ขึ้นสวยมาก ซึ่งอันนี้แวมไม่ได้มาให้แผนเมื่อวานเนาะ โอ้โห สวยมากเลย ถ้าเกิดใคร buy มาก็ยินดีด้วยนะคะ ยินดีกับกำไรของทุกคนนะ มาดู day กันบ้าง ปิดแดงมากนะคะ เมื่อวานปิดแดงมาก มีโอกาสลงมาถึงตรงนี้เช่นเดียวกันนี่ US 100นี่ ถ้าภาพใหญ่เขานะคะ demand มีก็คือ day supply อยู่ตรงนี้ นี่ supply นะคะ นั่นแหละมีโอกาสมากเลยนะคะที่เขาเนี่ยจะมาใช้ตรงนี้นะคะ ลงมาใช้เพราะว่า ตอนนี้นะคะแรงขึ้นยังน้อยนะคะ หลังจากที่เขาแบบพยายามจะปรับตัวขึ้นเนาะเสียทรงลงมา แต่ถามว่าถ้ายังไม่หลุดตรงนี้นะคะ มีโอกาสที่จะขึ้นต่อนะ ตรงนี้เป็น demand ที่มีความสำคัญ เพราะว่า 1ทำผลงานได้ด้วยนะคะ แล้วก็ทำลายตรงนี้แล้ว 2 ก็คือเป็นจุดที่ส่งราคาขึ้นไปจริงๆ ซึ่งจุดเนี้ยจริงๆถามว่าบางคนอาจจะถามว่าไม่ใช่ตรงนี้หรอ ตรงนี้มันมีการ roll over นะคะ ตรงนี้มันเลยยังไม่ชัดเจนแวมเลยมองว่าจุดที่มันชัดเจนจริงๆอ่ะคือตรงนี้ ถ้าหลุดตรงนี้จริงๆเนี่ยมีโอกาสว่าจะอาจจะไปข้างล่างได้นะคะ ฉะนั้นตีไว้ก่อนนะโซนนี้มีความสำคัญ แล้วหลังจากนั้นพอมาดู 4 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนี่ยโหคล้ายๆ DE เหมือนกันนะ ก็คือราคาเนี่ยเริ่มนะคะ เริ่มที่จะปรับตัวเป็นขาลงมาแล้ว แต่ตอนนี้สิ่งที่ติดอยู่นะคะ คือเขาอะลงมาที่ demand zone 4 ชั่วโมง อย่างที่บอกเนาะ การกลับลงมารอบที่2นะคะ จะต้องมี confirm เพราะว่ารอบแรกเนี่ยเห็นไหมคะว่าเขามาใช้ไปแล้ว การกลับลงมาตรงนี้ถ้าเกิดใครอยากจะ buy นะคะ คล้ายๆตัว DE เลยเนี่ย ตอนนี้แรงซื้อยังไม่เข้าเลยนะคะ ตอนนี้แรงซื้อยังไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ อีกจุดหนึ่งที่เห็น ชัดนะคะว่ามี demand ก็คือจะเป็น 1 ชั่วโมงมากกว่าเนาะ 1 ชั่วโมงจะอยู่ตรงเท่านี้ เดี๋ยวแวมเปลี่ยนสีให้นะ สีนี้มันจะดูยากนิดนึงนะคะ เห็นไหมคะว่ามันจะมี demand 1 ชั่วโมงรออยู่ข้างล่างด้วย ถ้าตรงนี้นะคะ ราคากลับลงมาเนี่ยแถวๆ15075แถวๆนี้นะคะ มองว่าอาจจะเล่นเก็บเด้งนะคะ เน้นเก็บเด้ง แต่ถ้าจะเป็นภาพใหญ่เลย เราอาจจะ drop ไปเหมือนของตัว 15 นาทีเนาะหรือ 1 ชั่วโมง คือทำเหมือนของ DE นะคะ แล้วราคาอาจจะเด้งมาอย่างนี้ ปึ้ง ปึ้ง แบบนี้ ถ้าอย่างนี้นะคะ เราค่อย buy แต่ถ้าไม่มีนะคะ ไม่มีสัญญาณตรงนี้เนี่ย ไปรอข้างล่างเลยนะคะ ไปรอข้างล่างตรงนี้เลย อาจจะลงมาแถวแถวบริเวณ 14,000 15,000นะคะแถวขอบ 15,000นี่มีโอกาสมาถึงตรงนี้นะคะ ถ้าหลุดมารอข้างล่างเนาะเพราะว่า day ยังเป็นขึ้นนะแต่4ชั่วโมงเริ่มลงนะคะ อาจจะรอข้างล่าง แต่ถ้าเกิดเขาขึ้นไป มีโอกาสเช่นเดียวกันที่เขาจะกลับขึ้นไปหาเป็น QM sell เนาะจะเห็นใน 1 ชั่วโมง ภาพคล้ายๆกับตัว DE ถ้าขึ้นมาแบบนี้ ก็พิจารณาได้เช่นเดียวกันนะอาจจะลงมาอาจจะขึ้นมาแล้วก็ให้เรา sell ตรงนี้แถว 15,300 อันนี้คือวัดจากราคาปัจจุบันนะคะ ถ้าเกิดเขามีการอัปเดตเนี่ย ทุกคนต้องอัปเดตการกาง Fibo ด้วยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่คล่องนะคะ YouTube ของ Bravo มีสอนอยู่นะคะ เกี่ยวกับ QM เนาะแล้วก็ช่วงไลฟ์วางแผนว่าจะเป็นช่วงบ่ายนะคะ หรือช่วงค่ำเนี่ยไปอัปเดตได้แน่นอนเดี๋ยวทีมโค้ชมาอัปเดตกันให้ว่าเอ้ยนะตอนนั้นมันหลุดลงไปแล้ว หรือมันม้วนกลับขึ้นมาหรือยังไง นะคะ แต่ตรงนี้ก็น่าสนใจนะคะ แถวแถว15300เนี่ยจากแนวรับเดิมเห็นไหมที่เคยรับอยู่ตอนนี้หลุดไปจะกลายเป็นแนวต้าน ตรงนี้น่าสนใจประมาณนี้สำหรับ US 100นะคะรอ buy ข้างล่าง sell ตรงนี้ แล้วก็ถ้าจุดปัจจุบันถ้ามี pattern อะไรก็ตาม confirm ให้เรานะ เราสามารถที่จะ buy สั้นๆขึ้นไปได้ วันนี้ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ติดตามนะ แล้วก็พรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาอัปเดตแผนกันต่อนะคะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ
ฝากถอนเงินง่ายครับในแอปพลิเคชันเลย
มีการแจ้งเตือนปฏิทินอีเวนต์ต่างๆ ที่จะเกิดขึ้นในตลาด
แอปเนี่ยจะคำนวณตัว SL และ TP มาให้ผมเป็นจำนวนเงินให้ได้นะครับ
ติดต่อ support ที่เป็นคนไทยนะคะ ได้ภายในแอปเลย
ผลิตภัณฑ์ของ XTB มีให้เลือกมากกว่า 2,100 ชนิด
สำหรับเต้ยที่เทรดมามากกว่า 8 ปี บอกเลยว่าต้อง XTB เท่านั้นค่ะ